ดังนั้น เรามีจุดเริ่มต้นของผ้าห่มควักจาก阿拉斯กาใช่แล้ว ในโลกที่ถูกครอบงำด้วยการผลิตจำนวนมาก และการออกแบบดิจิทัลยังมีประเพณีที่ทุกฝีเข็มบอกเล่าเรื่องราวผ้าห่มควักของพวกอามิช ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยไม่ใช้ไฟฟ้า หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ ได้กลายเป็นงานศิลปะ สิ่งทอที่มีผู้ต้องการมากที่สุดในโลก โดยมีราคาสูงถึง ห้าออนดอล ในขณะที่แฟชั่นฟาแฟชั่นใช้แล้วทิ้งกำลังเป็นที่สนใจ ให้เราพาคุณก้าวเข้าสู่โลกอันลึกลับของการทำผ้าห่มควักของอามิช เพื่อเปิดเผยความเป็นศิลปะเบื้องหลังผลงานชิ้นเอกเหล่านี้ หนึ่ง งานหัตถศิลป์อันศักดิ์สิทธิ์ การทำผ้าห่มควักของชาวอามิชเป็นมากกว่างานหัตถกรรม มันคือมรดกอายุกว่าสามร้อยปี ที่ยังรากลึกในศรัทธาและจิตวิญญาณของชุมชนอามิชย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อบรรพบุรุษของพวกเขาตั้งรกรากในอเมริกาผ้าห่มแต่ละผืนสะท้อนถึงหลักการ Gelassenheit ซึ่งหมายถึงการยอมมอบตนเพื่อจุดประสงค์ที่สูงกว่า หลักการนี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เหมือนกับศิลปินสมัยใหม่ ที่ลงชื่อบนผลงานของตน ช่างทำผ้าห่มของอามิชกลับทิ้งผลงานไว้ โดยไม่ระบุตัวตน เพราะการติดชื่อถือว่าเป็นความหยิ่งทะนง ซึ่งเป็นบาปร้ายแรงในวัฒนธรรมยุคแรกของพวกเขา เด็กหญิงอามิชเรียนรู้การเย็บผ้าตั้งแต่อายุเพียงหกขวบ นั่งข้างคุณยาย ปล่อยให้มือของพวกเธอถูกชี้นำในที่ อุกฝีเข็มสืบสานประเพณีเก่าแก่หลายศตวรรษ และเมื่อถึงอายุ สิบหก ปี พวกเธอจะเย็บผ้าห่มสำหรับหีบแห่งความหวัง ชุดสะสมงานฝีมือที่เตรียมไว้สำหรับการแต่งงาน ผ้าห่มเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสิ่งของใช้สอย แต่คือสายใยที่เชื่อมโยงผู้หญิงอามิชหลายรุ่นเข้ากับมรดกที่ยังมีชีวิตของบรรพบุรุษ สอง การรวบรวมวัสดุ ในขณะที่ช่างทำผ้าห่มสมัยใหม่ เลือกผ้าได้จากตัวเลือกมากมาย ไม่รู้จบทางออนไลน์ ช่างทำผ้าห่มของอามิชกลับยึดมั่นกับกฎเกณฑ์เข้มงวดของออดนง ข้อบังคับที่ไม่ได้เขียนไว้ ซึ่งถูกกำหนดขึ้นกว่าสามร้อยปีก่อน เพื่อควบคุมสีและวัสดุที่อนุญาตให้ใช้ได้ ชุมชนส่วนใหญ่ยอมให้ใช้เฉพาะผ้าสีพื้น น้ำเงินเข้มแดงเลือดหมูม่วงเขียว โดยมีสีดำเป็นโทนหลักเพื่อคงไว้ ซึ่งความงดงามแบบวิถีชีวิตอามิชศตวรรษที่ สิบแปด ทางเลือกของด้ายถูกจำกัดไว้เพียงสีดำสีขาวหรือสีที่เข้าคู่กับผ้าเพื่อให้รอยเย็บแทบมองไม่เห็น เพราะการเย็บให้เด่นชัดถือเป็นความโอ้อวด ซึ่งเป็นค่านิยมต้องห้ามมาตั้งแต่ยุคแรก แม้ว่าวัสดุผ้าอาจถูกจัดหาจากภายนอก แต่การแปรรูปด้วยเทคนิคจากศตวรรษที่ สิบแปด ก็ทำให้ผ้าห่มเหล่านี้มีเอกลักษณ์แบบอามิช เชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันดุนสม สาม การออกแบบโดยไม่ใช้เทคโนโลยีในยุคที่เต็มไปด้วยซอฟต์แวร์ และลวดลายตัดด้วยเลเซอร์ ผู้หญิงอามิชยังคงพึ่งพาความทรงจำในการออกแบบ ใช้วิธีที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเมื่อบรรพบุรุษของพวกเธอตั้งชุมชนในอเมริกาช่างทำผ้าห่มผู้ชำนาญ สามารถจินตนาการลวดลายเรขาคณิตอันซับซ้อนในในใจ ก่อนถ่ายทอดลงบนผ้าด้วยการตัดด้วยมืออย่างแม่นยำ บรรลุความถูกต้องทางคณิตศาสตร์ แม้มีการศึกษาเพียงถึงชั้นประถมปีที่ แปด เป็นหลักฐานแห่งภูมิปัญญาดั้งเดิมของอามิชลวดลายอย่าง Diamond Center Nine Patch Sunshine and Shadow และ Log Cabin ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม้จะดูเรียบง่าย แต่การออกแบบเหล่านี้สร้างภาพลวงตาของความลึกและหวยผ่านการจัดวางสีและสัดส่วนอย่างชาญฉลาด นี่คือเรขาคณิตในฐานะศิลปะที่ทัดเทียมกับงานออกแบบที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ แต่กลับถูกสร้างขึ้นโดยมือที่ไม่เคยแตะต้องแป้นพิมพ์ รักษามรดกอามิชที่ดำรงอยู่มากกว่าสามร้อยปี สี่ กรอบผ้าห่มควักต่างจากช่างทำผ้าห่มสมัยใหม่ ที่มักทำงานคนเดียวกับจักรเย็บผ้าผู้หญิง อามิชจะมารวมตัวกันรอบกรอบไม้ขนาดใหญ่สำหรับทำผ้าห่ม ประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด โดยกรอบเหล่านี้มักทำขึ้นโดยผู้ชายอามิช และส่งต่อกันเป็นมรดกอันล้ำค่ากรอบผ้าห่มมักมีขนาดใหญ่จนกินพื้นที่ทั้งห้องรองรับผู้หญิงได้หกถึงแปดคนทำงานบนผ้าห่มผืนเดียวกัน เปลี่ยนงานที่ควรจะเป็นของปัจเจกให้กลายเป็นกิจกรรมของชุมชน การรวมตัวนี้เรียกว่า Frolics ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางสังคมของผู้หญิงอามิชในวัฒนธรรมที่ไม่มีทีวีหรืออินเทอร์เน็ต และถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษที่นี่ มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารแก้ปัญหา และถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ ช่างทำผ้าห่มที่มีประสบการณ์จะประสานงานกัน โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เพื่อให้ความยาวและความตึงของฝีเข็มสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ทำให้ไม่อาจบอกได้ว่าใครเย็บส่วนไหน สะท้อนคุณค่าของชาวอามิชที่ยกชุมชนเหนือปัจเจกสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน Frolics ยังเป็นพื้นที่สังคมภายใต้การดูแล ซึ่งทักษะการเย็บผ้าแสดงให้เห็นถึงความอดทนและความพร้อมสำหรับการแต่งงาน อันเป็นการให้เกียรติแก่ประเพณีที่ยั่งยืน ห้า เทคนิคการเย็บด้วยมือในขณะที่จักรเย็บผ้าอุตสาหกรรม สามารถทำผ้าห่มเสร็จได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ผู้หญิงอามิชกลับเย็บผ้าห่มทุกผืนด้วยมือ ยึดมั่นในประเพณีศตวรรษที่สิบแปดที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนของการทำงานอย่างละเอียด พิถีพิถัน ผ้าห่มอามิชแท้ทุกผืนถูกเย็บด้วยมือทั้งหมด โดยไม่มีรอยจักเกรินเพื่อรักษามรดกที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ พวกเธอใช้การเคลื่อนไหวแบบโยกไปมาอันเป็นเอกลักษณ์ เย็บทะลุสามชั้น ผ้าด้านบนแผ่นบุและผ้าด้านหลัง ช่างเย็บที่ชำนาญ สามารถทำได้แปดถึงสิบฝีเข็มต่อหนึ่งนิ้ว แต่ละฝีเข็มเท่ากันอย่างสมบูรณ์ ในระดับที่พนดาวรักพิพิธภัณฑ์ใช้เป็นมาตรฐาน ตรวจสอบความแท้ความสม่ำเสมอนี้ ต้องอาศัยการฝึกฝนหลายปี ทิ้งร่องรอยตาปลาบนมือและลักษณะมือของช่างทำผ้าห่มที่เกิดจากการทำงานหลายทศวรรษ รูปแบบการเย็บแตกต่างกันเล็กน้อยตามแต่ละชุมชน ก่อให้เกิดภาษาถิ่นประจำภูมิภาค ซึ่งทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายทางประวัติศาสตร์ ช่วยให้นักวิชาการสามารถระบุได้ว่าผ้าห่มนั้นมาจากแลงคาสเตอร์ โฮมส์ หรือเอลคาร์ด หก เวลาและความอดทนในวัฒนธรรมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความพอใจฉับพลัน ผ้าห่มอามิชกลับถูกสร้างขึ้นด้วยจังหวะอันเชื่องช้าของศตวรรษที่สิบแปดผ้าห่มหนึ่งผืนต้องใช้เวลาสามบาทถึงแปดบาทชั่วโมงในการทำด้วยมือ กินเวลาสามถึงเจ็ดเดือน ควบคู่ไปกับภาระงานในบ้านผ้าห่มสำหรับงานแต่งงานอาจใช้เวลากว่าทิ้งชั่วโมง แต่จังหวะอันเชื่องช้านี้เป็นดังการทำสมาธิไม่ใช่ภาระสะท้อนถึงปรัชญาอามิชที่คงอยู่ยาวนาน โดยปกติแล้วผู้ทำผ้าห่มจะทำวันละสองถึงสามชั่วโมง มักใช้แสงตะเกียงน้ำมันผสานการทำผ้าห่มเข้ากับกิจวัตรประจำวัน ผ้าห่มแต่งงานที่ประณีตจะเริ่มทำล่วงหน้าสองปีก่อน พิธีโดยมีหลายรุ่นร่วมกันลงฝีเข็มเพื่อสร้างมรดกครอบครัว ประเพณีที่หยั่งรากลึกจากบรรพบุรุษสำหรับผู้หญิงอามิชการทำผ้าห่ม คือรางวัลของการจัดการงานบ้านอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์และแรงงานที่เป็นประโยชน์สะท้อนคุณค่าแก่นแท้ที่ถูกสืบทอดมานานกว่า สามร้อย ปี สะพานทางเศรษฐกิจ แม้จะเริ่มต้นจากความจำเป็นในครัวเรือน แต่ผ้าห่มอามิชได้พัฒนาไปสู่การเป็นสะพานทางเศรษฐกิจเชื่อมสู่โลกภายนอก ปรากฏการณ์แห่งศตวรรษที่สิบที่หยั่งรากลึกในประเพณีผ้าห่มอามิชแท้มีราคาขายตั้งแต่ห้าบาโดถึงหนึ่งพันห้าสิบดอลลาร์ สำหรับผืนมาตรฐานและสูงถึง สิบห้า ดอลลาร์ สำหรับผลงานระดับพิพิธภัณฑ์ที่นักสะสมต่างปรารถนาผู้หญิงอามิช มักไม่ค่อยได้พบผู้ซื้อโดยตรง เนื่องจากการขายจะถูกจัดการผ่านร้านค้าของอามิช หรือคนกลางชาวเมนอนไนเพื่อคงไว้ซึ่งการแยกตัวของชุมชนจากโลกภายนอก การปฏิบัติที่สืบทอดจากบรรพบุรุษการขายผ้าห่ม สร้างรายได้ประจำปี ระหว่างสามดอลลาร์ถึงแปดดอลลาร์ให้กับบางครอบครัว เป็นการเสริมรายได้จากการทำฟาร์ม โดยไม่ต้องให้ผู้ชายออกไปทำงานนอกชุมชนอย่างไรก็ตาม ผู้มาเยือนมักพบกับผ้าห่ม สไตล์อามิชที่ผลิตด้วยจักรซึ่งแตกต่างอย่างมากจากผ้าห่มแท้ที่เย็บด้วยมือ เน้นย้ำถึงคุณค่าอันยั่งยืนของประเพณีอามิช แปด ผ้าห่มตลอดช่วงชีวิตในวิถีชีวิตของอามิชผ้าห่ม เป็นเครื่องหมายของทุกช่วงสำคัญตั้งแต่เกิดจนตาย บรรจุไว้ด้วยประเพณีอันรุ่มรวยกว่าสามร้อยปี ทารกแรกเกิดจะได้รับผ้าห่มปลาย tumbling blocks ซึ่งถูกทำมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบแปดเด็กเก่งจะได้รับผ้าห่มเป็นของขวัญในวันเกิด และโอกาสทางศาสนา เจ้าสาวจะได้รับผ้าห่มสามถึงแปดผืน รวมถึงลาย wedding ring ที่แม่และยายเป็นผู้เย็บโดยแต่ละฝีเข็มแทนถึงมรดกของครอบครัวผ้าห่ม ยังถูกใช้เพื่อรำลึกถึงการคลอดบุตรและการขึ้นบ้านใหม่ และวันครบรอบเมื่อเสียชีวิต ผ้าห่มฝังศพจะปูในโลงไม้ห่อหุ้มผู้ตายด้วยความรักจากชุมชน ประเพณีที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษลวดลายอย่าง Jacob's Ladder สัญลักษณ์ของเส้นทางสู่สวรรค์ หรือ Sunshine and Shadow แทนความสุขและความสราในชีวิต ล้วนมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ส่งต่อกันมา การมอบผ้าห่มยังมีพิธีกรรม เช่น การเปิดเผยผ้าห่ม Hope Chest เมื่ออายุสิบหกปี หรือการอวยพรบ้านใหม่ในยามวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นโรคภัย ไฟไหม้หรือการสูญเสีย ชุมชนจะร่วมกันทำผ้าห่มเยียวยา หรือผ้าห่มปลอบใจ ซึ่งบางครั้งเสร็จภายในวันเดียว เป็นประเพณีแห่งความสามัคคีที่ยืนยาว ผ้าห่มทำหน้าที่เสมือนบันทึกเงียบๆ โดยสีสันฝีเข็ม และลวดลายสะท้อนอารมณ์ของผู้สร้าง และถูกเก็บรักษาข้ามรุ่นต่อรุ่น เก้า มรดกที่มีความหมายผ้าห่มอามิชเผยให้เห็นโลกคู่ขนาน ที่ซึ่งวัสดุธรรมดาถูกแปรเปลี่ยนผ่านกระบวนการ และปรัชญาแห่งศตวรรษที่ สิบแปด พวกมันสะท้อนความงดงามของการชะลอจังหวะ ท่ามกลางโลกที่เร่งรีบ คุณค่าของทักษะในยุคดิจิทัล และพลังของการสร้างเพื่อชุมชน แทนที่จะเพื่อตนเอง มรดกอามิชที่สืบทอดมากว่า สามร้อย ปี ก่อนที่จะปัดวิธีการเหล่านี้ว่าใช่ล้าสมัยจงพิจารณาบทเรียนที่พวกเขามอบเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์อันมีความหมายผ้าหายผ้ามีความหมายผ้าห่มอามิช เตือนเราว่าผลงานที่ยั่งยืนที่สุดล้วนมาจากปัญญาความอดทน และมือที่ร่วมแรงกันข้ามรุ่นต่อรุ่น เป็นบทเรียนไร้กาลเวลาจากบรรพบุรุษที่ยังคงก้องกังวานมาถึงวันนี้